อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงอำเภอหนองหินไปภูกระดึงนะครับ ก็ช่วงนี้ทำแล้วบางส่วน บางส่วนก็จะ เพิ่ง เริ่มเปิดหน้าดินโดยเฉพาะ ตรงช่วงก่อนถึงภูกระดึงนะครับ นี่แยกซ้ายไปเอราวัณนะครับ จากอำเภอหนองหิน ช่วงต่อต่อจากอำเภอไปประมาณสักยี่สิบกิโลตอนนี้ก็เริ่มทำเกือบเสร็จหมดแล้วครับ แต่จะมีช่วงอีกช่วงหนึ่งแถวห้วยส้มไปถึง ผานกเขาตรงนั้นเพิ่งเริ่มทำกำลังทำงานดินอยู่ ตอนตอนนี้ผมก็ลุ้นมานานให้ทำสี่เลนให้เสร็จสักทีเพราะ จะอำนวยความสะดวกมากนะครับ สำหรับคนที่มาจังหวัดเลย ในเส้นทางที่ ไม่ข้ามภูเขาเยอะนะครับก็เส้นนี้แหละครับ ขับสะดวกขับสบายเนี่ยครับ ออกจากหนองหินไปภูกระดึงบางส่วนก็เสร็จแล้วครับตรงนี้ แต่ช่วงภูกระแตตรงนั้นเพิ่งเริ่มนะครับ นี่ครับ ขับสะดวกสบายครับเนี่ยสังเกตรถเยอะนะครับเส้นนี้ โดยเฉพาะเทศกาล หรือฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยรถจะเยอะเป็นพิเศษ แล้วก็หน้าอ้อยนะครับช่วงนี้แหละครับ สิบล้อรถช้าเนี่ยจะเยอะ ซ้ายก็มีของขายเยอะนะครับเป็นพวกของฝาก มะขามหวาน ช่วงนี้ก็ฤดูมะขามหวานนะครับ นี่ครับ ปูถนนเรียบร้อยแล้วครับเหลือทำสะพานลอยเหลือ ตีเส้นเหลือทำ เกาะกลางบางส่วนนะครับนี่ครับ นี่ก็มีด่าน ชั่งน้ำหนักนะครับข้างหน้าด้านซ้าย นี่นี่ครับสบายแล้วครับนี่ ถ้าใครไม่มามาสักห้าปีก็จะโอ้ เปลี่ยนไปขนาดนี้เลยหรือ นะครับผมมาประจำอยู่แล้วครับ ก็สังเกตความเปลี่ยนแปลง เยอะพอสมควรนะครับขับสะดวกขับสบายครับ เป็นระยะทางที่ไม่ไกลร้อยกว่ากิโลนะครับ แต่ก็ ขับลำบากสมัยก่อนนะครับ นี่ตรงนี้ครับ รถเยอะขับสะดวกสบายนะครับนี่ขนาดจะไม่เปิดเป็นทางการนะ ก็สร้างความสะดวกสบายพอสมควรเลยครับ นี่สถานีตรวจสอบน้ำหนักนี่ ตรงนี้ก็ทำก่อนครับก็จะเสร็จ หมดแล้วครับ เหลือทำอีกนิดๆหน่อยๆมาสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของงานนะครับ ก็จะเป็นถนนที่สวยครับสบายครับต่อไปนะครับ ตัดอ้อยเสียโอ้โห นี่ครับออกจาก อำเภอหนองหินไปภูกระดึงนะครับนี่ นี่งานดินเสร็จหมดแล้วนะครับ ขับฟินมากครับอ๋อขับสบายนะครับรถ สวนขึ้นมาเยอะนะครับ เส้นนี้ผมว่าเป็นเส้นหลักเลยครับ ที่จะมา หนองบัวลำพู มาเลยมาหนองคายเส้นนี้ก็เป็นเส้นหลักเส้นเลี่ยงเหมือนกัน ส่วนใหญ่เราใช้มิตรภาพใช่ไหมครับ แต่ถ้าแถวนี้เขาจะเขาจะใช้เส้นนี้เป็นหลักคนจังหวัดเลย หนองบัวลำพูนะครับ ข้างในวิวสวยครับ จะไม่ผิดเป็นภูกระแตนะครับ ถ้าผิดขออภัยด้วย ไม่ใช่ภูกระดึงนะครับนี่ยังไม่ถึงภูกระดึง นี่ ช่วงนี้แหละครับเป็นช่วงที่ ทำเมื่อประมาณปลายปีนะครับ เมื่อกี้นี้ทำตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับนี่ทำปลายปี ก็ ความคืบหน้าไวพอสมควร ทำงานดินกลางแล้วนะครับ ผู้รับเหมากำลังทำงาน เกาะกลางอยู่ ตรงนี้ทำเร็วเพราะว่ามันมีทางข้ามลำธารหรือสะพานน้อยนะครับ ไม่เหมือนช่วง วังสะพุง หนองหินช่วงนั้นจะทำสะพานเยอะตรงนี้ก็มีสะพานตรงนี้แหละครับที่ กำลังทำสะพานอยู่ข้างหน้าเนี่ย <coughs> ปั้นจัน <coughs> ตอกเสาเข็มนะครับ เดานะครับจะไม่ได้ดูป้ายนะครับ การก่อสร้างคิดว่าปลายปีหกเจ็ด ก็น่าจะเสร็จครับตรงนี้ นี่ครับ จุดที่เพิ่งทำประมาณปลายปี แถวนี้สะพานเสร็จก็ทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นครับงานดินอะไรไม่น่า ไม่น่าช้านะครับเนี่ยฮะ ผ่านไปสามเดือนก็ดูครับ งานโครงสร้างอะไรก็ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ส่วนใหญ่ผู้รับเหมาจะมาทำตรงบริเวณนี้เยอะนะครับ นี่ครับ กำลังจะปู เนี่ยครับเขาเพิ่งทำ ก็ทำได้คืบหน้าพอสมควรนะครับ นี่เราจะเรียบร้อยแล้วครับ แสงอาจจะไม่ใสมากเพราะมันมีหมอก อากาศมันครึมๆมันเป็นหน้าปลายหน้าหนาวแล้วครับ